คุณเซซิล วิรัต ปุณยฤทัยกุล ขอให้รับแหวนวงนี้เพื่อเป็นเครื่องหมายแสดงความรักและความซื่อสัตย์ของผม เดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิต
คุณมณเฑียร ฉันทสารรัศมี ขอให้รับแหวนวงนี้เพื่อเป็นตัวแทนแห่งความรักและความซื่อสัตย์ของดิฉัน เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน
ทั้งสองได้ให้คำมั่นสัญญาและมอบความรักให้กับกันและกันแล้วก็ในนามของพระศาสนจักร วัดแม่แพร่งผู้ประคำการวาก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวใหม่และทั้งสองด้วย หวังว่าสิ่งที่เราได้กระทำด้วยจิตใจอันดีงามพระเจ้าก็จะอวยพรให้กับเราและขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นเพื่อปรบมือให้กับครอบครัวใหม่ด้วย
ขอรับคุณเซซิลวิรัตบุญฤทธิ์ไทยกุลเป็นภรรยา และขอสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ทั้งในเวลาป่วยและเวลาสบาย เพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณจนกว่าชีวิตจะหาไม่
ดิฉันเซซิล วีรัตน์ บุรินทร์ฤทัยกุล ขอรับคุณมนเทียน ฉันทสารรัศมีมาเป็นสามี และขอสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณ ทั้งในยามสุขและยามทุกข์ทั้งในยามป่วยและเวลาสบาย เพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณจนกว่าชีวิตจะหาไม่
ความสมัครใจที่ทั้งสองได้แสดงต่อหน้าพระศาสนจักร ขอพระเจ้าทรงพระเมตตาทนุบำรุงให้เข้มแข็ง และประทานพระพรแก่ท่านทั้งสองอย่างอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่พระเจ้าได้รวมไว้ให้ชิดสนิทกัน มนุษย์อย่าแยกออกจากกันเลย อาเมน
พรหมลิขิต ตลอดชีวิตฉันเชื่อว่ามี ในที่สุดวันนี้ก็ได้พบสักที เหมือนดังความฝัน รักแท้จริง คือคำที่รอมาเนิ่นนาน ขอบคุณคนบนฟ้าที่ให้เธอมาเจอฉัน ให้ฉันมีเธอ เมื่อสองเราได้พบกันจากในวันนั้นชีวิตฉันได้แปรเปลี่ยนชีวิตที่สดใส จากนี้ฉันขอสัญญาจะมอบใจไว้รักเพียงแต่เธอ ความรักเธอที่ให้มาจะนานสักเพียงไหน อยู่เหนือกาลเวลา คงทุกอย่างเสมอ จะรักเธอที่สุด จนถึงวันสิ้นสุดลมหายใจ เมื่อสองเราได้พบกันจากในวันนั้นชีวิตฉันได้แปรเปลี่ยน จากนี้ฉันขอสัญญา จะมอบใจไว้ รักเพียงแต่เธอ ความรักเธอที่ให้มา อยู่เหนือกาลเวลา จะรักเธอที่สุด จนถึงวันสิ้นสุดลมหายใจ จะรักเธอที่สุดจนถึงวันสิ้นสุด ลมหายใจ